แบรนด์เครื่องสำอาง MediJewelry ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานสุด exclusive ณโรงแรม Four Seasons Bangkok โดยแบรนด์นี้ถือกำเนิดขึ้นจากความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ทางการแพทย์ ภายใต้การนำของนายแพทย์ชินยงวอน ผู้เป็นทั้งประธานบริษัท MediJewelry และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิวเวลรี่ โรงพยาบาลศัลยกรรมความงามชั้นนำจากประเทศเกาหลีใต้ MediJewelry มุ่งเน้นแนวคิดความงามที่ผสานกับสุขภาพผิวอย่างเป็นธรรมชาติ โดยผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นถูกพัฒนาขึ้นจากวิทยาการทางการแพทย์ที่ล้ำหน้า ผสมผสานกับแนวทางการดูแลผิวแบบองค์รวม เพื่อให้ผู้ใช้สัมผัสได้ถึงผลลัพธ์ที่ทั้งสวยและปลอดภัย การเปิดตัวในครั้งนี้ มาดามพัดซัง ผู้อยู่เบื้องหลังโปรเจกต์ระดับ high profile ซึ่งต้องการถ่ายทอดประสบการณ์การดูแลตัวเองอย่างลึกซึ้ง และน่าประทับใจ ให้แก่แขกผู้มีเกียรติ โดยภายในงานยังมีโชว์ไฮไลท์สุดพิเศษ การนำเสนอแอร์เมสรุ่นหายาก ซึ่งถูกคัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อเป็นของขวัญทางสายตาสำหรับแขกระดับ VVIP โดยเฉพาะ
วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัว Medi Jewelry นะคะ ก็คือเป็นยันเล็กๆ อันนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้แบบ grand opening อย่างเป็นทางการ เราแค่ soft opening แต่ดูทุกคนนั่งมองว่าอันนี้ soft opening เหรอเนี่ย อันนี้ soft อันนี้แค่ soft เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว grand จะใหญ่กว่านี้เพราะว่าเราได้แบบดีเจมะตูมมาวันนี้ให้เกียรติมาในงานวันนี้ต้องบอกตื่นเต้น อันนี้ก็ต้องบอก soft ก่อน เดี๋ยวจะใหญ่กว่านี้อีก ก็คือวันนี้เนี่ยค่ะก็คือว่าตัว Medi Jewelry เนี่ยค่ะก็คือว่าเป็นแบรนด์สกินแคร์เนี่ยค่ะซึ่งคิดค้นโดยคุณหมอ ก็คือวันนี้เราก็อุ้มคุณหมอดรชินมาเลย จากเกาหลีมาเลย บินตรงมาเลยจริงๆ แล้วคุณหมอเป็นคนคิดค้น ตัว Medi Jewelry แล้วก็ทีมงาน เพราะว่าคุณหมอเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านการทำศัลยกรรม ก็คือคุณหมอเป็นเจ้าของโรงพยาบาลจิวเวลรี่ที่ประเทศเกาหลีด้วยค่ะวันนี้เราก็เลยแบบว่าอ่ะเอาคุณหมอมาแล้วก็เปิดตัวแบรนด์สกินแคร์ของ Medi Jewelry ด้วย มันเหมาะมาก ๆ เลย เนื่องจากว่าวันนี้ตัวที่เราเปิดตัวเนี่ยเป็น brightening ใช่ไหมคะ แล้วก็เทรนด์ตอนนี้คือมันเป็น glass skin แล้วด้วยราคากับคุณภาพต้องบอกเลยว่าราคากับคุณภาพเนี่ยมันเกินเบอร์จริง ๆ แล้วก็คุณหมอเนี่ยเป็นคนที่ make over หน้าพาร์ทก็คือทำในส่วนของแบบ facelift อะไรมาแล้วก็ Endotine ต่างๆ แล้วพัดได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Medi Jewelry หลังจากการที่เราทำ surgery มา แล้วมันได้ผลตอบรับที่ดีมาก เพราะทุกคนถามว่า เฮ้ยทำไมผิวดีขึ้น เราก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละค่ะ Medi Jewelry ที่เราอยากจะแนะนำและให้คนไทยได้รู้จักแบรนด์นี้ค่ะ
저희 MediJewelry 대표 신용원이라고 합니다. 저희 제품 중에서 그 여러 가지 라인이 있는데 그 중에 미백 라인이 두 가지 제품이 있습니다. 첫째는
เขาจะมีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างหลายลายนิดนึงค่ะหลายอย่างแต่มันจะมีลายที่เป็นเกี่ยวกับพวก นี่หลักๆจะมีสองตัวเขาจะแนะนำ
첫째는 앰플 제품, 그리고 둘째는 우리 크림 제품 두 가지가 있습니다.
คือจะมีอันแรกเป็น ampoule ค่ะเป็นเซรั่มแล้วก็อันที่สองจะเป็นครีมค่ะ
이렇게 동남아시아나 그리고 남미 이렇게 햇빛이 강한 나라에서는 우리 피부가 멜라닌 색소를 많이 생성하게 되는데,
เขาบอกอันนี้ก็คือคนแบบว่าในประเทศพวกตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะที่มีแสงแดดค่อนข้างแรงปุ๊บเขาเลยบอกว่าพวกเนี้ยค่ะพวกเม็ดสีเมลานินพวกเนี้ยค่ะมันจะค่อนข้างบอบบางต่อผิว
음,
นะคะ
저희 MediJewelry 제품에서는 그 멜라닌 색소가 생성되는 과정, 그 0단계, 1단계, 2단계, 3단계, 4단계까지 모두 block해서 멜라닌 색소가 완전히 만들어지는 것을 방지하는 제품들이 많습니다.
เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันจะช่วยพวกป้องกันการให้ทำให้เม็ดสีเมลานินพวกเนี้ยค่ะมันทำลายผิวเขาบอกตั้งแต่ขั้นที่0 1 2 3 4เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันจะกันหมดเลยค่ะไม่ให้มันเม็ดสีเข้ามาทำลายผิวได้
음. 그래서 이렇게 햇빛이 강하고 자외선이 강한 나라에서는 저희 MediJewelry의 미백 제품이 엄청난 효과를 가져다 줄 수 있을 것 같습니다.
เขาเลยบอกสำหรับประเทศที่เหมือนกับว่าแดดแรงค่ะหรือมีรังสี UV แรงเนี่ยเขาเลยบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็น line whitening ของเขาเนี่ยจะทำให้เห็นผลลัพธ์เรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจน
คือถ้ามาแนะนำเนี่ยก็คือว่าคนไทยเนี่ยคือจะกังวลเรื่องเกี่ยวกับฝ้ากระใช่ อันเนี้ยคือตอบโจทย์เลยตอบโจทย์สำหรับคนไทยเลยเพราะว่าแดดบ้านเราแรงมากไม่มีวันไหนไม่แรง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะที่อย่างคุณหมอแนะนำก็คือว่ามันไปยับยั้งแล้วก็ลดตัวเมทานีนใช่ไหมเมทานีนก็คือแบบว่าที่จะยับยั้งที่แบบอันเนี้ยเหมาะจริง ๆ มันกระจ่างขึ้นมันใสขึ้นจริง ๆ ค่ะตรงนี้ไอ้นะคะพัดขออยากฝากผลิตภัณฑ์ Medi Jewelry นะคะตอนนี้คือช่องทางการจำหน่ายเนี่ยค่ะตอนนี้คือติดต่อมาที่มาดามพัดซังก่อนตอนนี้ก็คือเราจะมีเพจของมาดามพัดซังก่อนแล้วก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเพราะตอนนี้เราเป็น
음, 네네.
soft opening ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะแจ้งช่องทางการจัดจำหน่ายอีกทีหนึ่ง
ย้ำว่า soft
soft ย้ำว่า soft
지금
soft
리허설이야?
เป็นงาน
<laughs>
soft ที่เจ้าของงาน
อันนี้เป็นงาน soft
เปลี่ยน3ชุดเป็นงาน soft
ซึ่งยังไม่ได้
นี่ไม่พอใจมากมาใช้ชุดเดียวน้อยใจ
เริ่ม
ไม่อันนี้คือแบบว่าทุกคนบอกว่าวันนี้จะเป็นอีกชุดเราบอกว่า
มาก
아, 괜히 긴장했네.
สองชุดทุกคนบอกพอเหรอต้องสามชุดหรือเปล่า
รู้งี้หนูน่าจะแต่ง drag มา
ลิซ่าหรือเปล่า ลิซ่าหรือเปล่า
ได้ที่ไหน
ตอนนี้ซื้อได้ที่ไหนก็คือซื้อที่เพจมาดามพัดซังก่อนนะคะ ก็คือเป็นเพจที่มาดามพัดซังเซอร์เจอรี่ก่อนเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นก็คือว่าตอนนี้เราอยากโปรโมทแบรนด์ใช่ไหมเราก็ทำส่วนลดให้ตอนนี้ก็คือลดอยู่ประมาณแบบ
화상.
20%ก่อน เพื่ออยากให้ทุกคนลองใช้ว่าดียังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองเราเปิดตัวปุ๊บเราจะลดให้แบบเยอะกว่านี้อีก อยากสวยใสไร้ฝ้าด้วย Medi Jewelry ขอตรงนี้เลยขอซื้อ
เสิร์ชครับผม